จะพูดสิรวยนะมื้อนี้ ไปเด้สิรวยมื้อนี้
สงสัยเศรษฐีหน่อยบ่เจ้า
เอาสิเลขเว้ย เอา400 ล้าน
400 ล้านบ่ ตัวรวยบ่หรือตัวบ่รวย
คือสิซื้อคู่งวดเลยเนาะเฮ้ย <laughs> ให้เขาสาบ่ กราบสวัสดี FC หมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชนคือเก่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันที่ 28 เดือน 2 ปี 2022 พี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้เป็นมื้อเลขออกเนาะพี่น้อง แสดงก็สิไปลองเสี่ยงดวงเนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่เกิดมายังบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะ สิไปสุ่มเลขเนาะพี่น้อง <laughs> สุ่มเลขเอา 400 ล้านเนาะพี่น้อง ก็จะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศตอนไปกันเลยนะพี่น้อง ว่าในหม่องเขาเจ้าขายเลขนะ มีคนซื้อหลายหรือบ่เนาะ แสดงก็บ่เคยซื้อเลขจักเทื่อนะพี่น้อง มีแต่เคยแต่มาซื้อให้พ่อเนาะ พ่อเพิ่นมักซื้อเลข แล้วก็มื้อนี้แสดงก็ได้มาซื้อเลขให้พ่อคือเก่านะพี่น้อง แล้วก็สิลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิถืกหรือบ่เนาะ เพราะปีนี้ยังบ่ทันได้ซื้อเลขจักเทื่อ มาซื้อเลขเนาะพี่น้อง เลขอันนี้ เลขหกโตได้
เออ หกโต
นี่ก็แม่เลขก็สวยๆ พี่น้อง
สวยเลยเว้ย
สุ่มมั่วเด้อ
คู่ละ
คู่ละพัน เอาเท่าไหร่ก็อีกบ่ 5,000 เนาะ
5,000 เนาะ
คู่ละพัน
คู่ละพัน 5,000
เออ ให้ชู พิมพ์เลย พิมพ์โรงเรียนน่ะ พิมพ์สองพิมพ์บ่
เพิ่นบ่ ก็ได้อีก
พิมพ์มาเลย
พิมพ์ก็สิสุ่ม
สุ่มยัง
สุ่มมั่วคือกัน
สุ่มมั่ว 2,000 โอ้ย รวยทั้งครอบครัวมื้อนี้
เออ ได้ขายดีอยู่เนาะ
ก็มื้อนี้ฮะบ่อยากปานใด อาทิตย์หนึ่งซ้ำเทื่อออกแล้วมันบ่อยากปานใด แม่เหล่พะลาย เอาเศรษฐีหน่อย
เศรษฐีหน่อย
ค่าประชุมหวยด้วย 5,000
มื้อนี้ต้องถืกแน่นอนหมดครอบครัวเนาะ 400 ล้าน
มาซื้อเลขคนเดียวหวังสูงอันนี้
อาสามาเด้ อาสามาจื้อ 400 ล้าน
ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่พี่น้อง มาซื้อเลข เลขสุ่มมั่ว มั่วสุ่มบ่
เมียก็สิซื้อว่าแม่
อาสิ
จุ่มให้ได้จุ่มให้
ตอนนี้
5,000
อันนี้เขาวังนนท์เนาะอันนี้เขาแดง
อืม
แล้วก็ห้องพอตอนนี้
นี่
เออห้องพอน่ะ <laughs> มันขอครัวเลย
อันนี้ ขออีเมลอีก 5,000
เออ ห้องแม่กามัว
เดี๋ยวมัว <laughs> ก็ไปที่ถือ
มีแต่ผู้สิรวยนะมื้อนี้ไปเด้สิรวยมื้อนี้
สงสัยสิที่หน่อยว่าเจ้า
ให้ข้าวสารเนี่ยว่าจะวันนุ่นขูถึกเลย
ถึงแน่นอนเพราะว่าผู้ขายก็
เฮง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 
เฮง ผู้ขายก็งามเนาะ
ผู้ชายก็งาม ขอให้เฮงขอให้รวยด้วยจ้า
สาธุ
เบิ้งเหล็กหันมีเหล็กยังแหน่
มีเลขเข้าอีเมลนี่ 74ค่ะอ่านมันทุกตัวเนาะ ข้ออีเมลค่ะมี214 974แล้วก็782789 958084 159284แล้วก็592 594226
มาลุ้นกัน
ของเฮานี่ตัวยาวๆเนาะ
แฟนหูเพิงหูเหลือง
ถืออ่ะจะมาถือบัตรชิลงเขาสิตีกันคอยคือเหมือนว่าวิ่นคอยบอกเขาว่า อันนี้ข้ออีพออัน บ่ดีม
ห้องนิ่มเด้
ดีมา2,000หาทางขาย30แล้วก็04ดิม ไป ได้ค่ายงวดละเท่าใด
เพราะว่าเลข สูงสุดกะ ล้านป้าย
หลานปลาย กับ
คันมีแต่อันนี้กะ
กำไรบ่หรือว่าทุน
ทั้ง ทั้งทุนทั้งกำไรโฮมกัน
เออ
แต่ถ้าว่ากำไรก็ได้งวดหนึ่งแสนป้าย
อืม กับคุณก็มีแม่เหล็กเนาะ ในบ้านนี้มีสองคนเนาะขายหวยออนไลน์หรือสาม
สี่
สี่บ่
สี่สี่ป่ะ
สี่คน ลูกพ่อบ้านแน่
ไปเนี่ย
ลูกข้าวอีกเด้
เออเอาข้าวมาขาย
ค่ะ
น้ำ
คืออยู่น้องบัวลาวนะเขาอันได้บางได้ผู้หนึ่ง2 ล้าน3 ล้าน
อืม
ว่าเฮาว่าเนี่ยมันแต่ขายดีอีหลีทางเฮาหัน
ช่วงนี้เรียกซุ่มนี้มันละน่ะเนาะให้กระเฮงเนาะ
ทางเฮาหัน ล้านหนึ่งหันคือว่าดีแล้วเฮาสำหรับเฮาได้
แม่
ล้านหนึ่งฮะคือว่าได้ขายดีแล้วล่ะ
เขาบ่ได้ติดหนี้บ่ได้เงินสดบ่หรือว่าแบบติดหนี้ครึ่งหนึ่ง
ติดหนี้แน่
อืมอย่าว่าได้เงินสด
ติดหนี้แน่ เปอร์เซ็นต์หาอยู่นะบอลคาติดหนี้
อืม
เปอร์เซ็นต์ฮะ ซื้อเองแน่
อืม
บ่ให้ว่าซูมแต่เด็กๆเฮ็ดแต่เขาถือผู้ชายเลยก็จะถือ
เดี๋ยวแต่เขาถือ มีหอเหล็กหนึ่งโตอีกเนาะ หนึ่งโตสองโตสามโต
ถือผู้หนึงขายหนึ่งโต้ได้5,000 กีบ
อืม สองโตนี่ได้60หนึ่งโตนี่ได้ 5,000 กีบสามโตเลยซะฮะ
สองโตได้ 60 ได้ 500,000
สี่โต
สี่โตได้5 ล้านพันกีบ
สี่โตได้5 ล้านนะพี่น้องถ้าพันกีบ
ห้าโต พันกีบได้40 ล้าน
ห้าโตฮะถ้าพันกีบได้40 ล้านหกโตนะฮะถ้าพันกีบหัน400 ล้านเนาะ
ได้ล้าน
ทาเนาะพี่น้องทาเวลาเขาเจ้ามาซื้อเหล็กเนาะก็มีคนถือนำเจ้าอยู่บ่
มี
ซื้อได้ถือเหล็กเนี่ย
อยู่นี่ก็ถืออยู่ สูงสุดก็5,000 กีบอยู่ในหัวตัวนี้
เลขสองโต
เลขสองโตเลขสามโต
เลขหกโตบ่มีบ่
บ่มียังบ่ทันแตกหัวนี่ฮะสงสัยผู้ขายเหล็กอยู่สิถือหัวนี่
ยังบ่ทัน
ถ้าถือเลี้ยงเด้อ
<laughs> ผู้ขายเหล็กกระซุมพ่อผู้ขาย เปอร์เซ็นต์นี่บ่ได้พี่ช่างซื้อเหล็กอย่างเดียว
มานะแม่ ไปวันมาซื้อเลขนี่
ขายได้จักเดือนแล้วจะขายเหล็กอันออนไลน์นี่
เปิดขายค่ะบ่ เดือนไหนว่า ช่วงอันเขาปิดบ้านค่ะนะ
ของใดนี้
อืม
ช่วงเขาปิดบ้านบ้านเฮานี่
ประมาณ 3 เดือนแหละเนาะ
ประมาณ3 เดือนนี่แหละ ขายกับบ่ได้ขายมื้อหนู
ขายแต่ยาม
ขายแต่4 โมง
เอามาไปการเนาะ
เลิกการแล้วเขาจะได้ขาย ก็บ่ได้ขายมื้อหมูเด้
ส่วนหลายคนบ้านได้มาซื้อในบ้านเองบ่หรือว่าบ้านอื่น
บ้านเองนี่คนใกล้ทางนี่
อืม
คนบ้านเองก็มาซื้อ
ยังโมงปิด
คนละพันสองพัน อันเพิ่นปิดหันเหล็กตัวนี้เพิ่นปิดหัน8 โมง
8 โมง
15
8 โมง 15
จ้า
มาลง
อ้า
เฮ้ย
สิว่าซื้อเลขเว้ยเอา400 ล้าน
400 ล้านบ่ตัวรวยบ่หรือตัวบ่รวย
คือสิซื้อคู่งวดเลยเนาะเฮ้ย <laughs> ให้เขาสาบ่
เจมี่เด้มันนะแม่
เลขเวียดเจ้าก็ยังขายบ่รู้ว่าขายแต่เลขลาว
บ่ได้ขายเหล็กเวียดเขาบ่ขายมาลายโมง
แม่น
สับสน เฮาบ่มีเวลา ขายแต่เหล็กลาว
มา 400 ล้านบ่
เหล็กลาวก็อาทิตย์หนึ่ง 3 เทื่อ
<laughs>
หัวซาเนี่ย ให้ซื้อ
เอาสิจดให้มึงนั่นแหละ
หกโต
เอาหกโต
มีแต่ผู้หกโตส่วนหลายได้ขายนำเลขหกโตเนาะ
แต่ขายแต่หกโตแต่ขายดีหกโต
แม่น
6 5
เลขสองโตนี่เขาสิบ่อยากซื้อ
2 2 2 3
6 5 2 2 2 3คู่ละพันหรือสอง
คนละพัน
ให้มันหน่วยเกี่ยงมัน
หมดปะ
พอแหละ
อ้า400 ล้านเว้ยคู่เดียวพันกีบ
นี่เขาคนมันสิถูกเนาะ
พวกมันสิถือพันกีบกระถือเด้อพี่น้อง
ต้องใช้หลังเงินพัวมาประจ้า
หลังเงินพวกกับหลากหลายเลยล้อหลักพันกีบคอยสิลาเอาไปแสนผมว่า
บ่เคยหรอกนะ
มันบ่คุ้มบ่
มีแต่หัวลอยเงินเมียก็ซื้อเลย
มาอีแล้วนี่
ผู้นี้ก็มาซื้อเลขบ่
มีแต่ผู้สาวงามๆเนาะมาซื้อเลขมื้อนี้แจ็คพอตแตกแน่นอน
มาสุ่มเลขหกโตบ่มื้อนี้
บ่ได้ขายแต่เลขเด้อพาปิดปากกะขาย
กลับเท่าใดนี่
กลับหนึ่ง15,000
อืม ขายทุกอย่างเนาะ
ขายทุกอย่างบ่ได้มีเงินขายเบิด บ่ขายแต่เจ้าของ
<laughs>
เจ้าของก็จะเฒ่ายังบ่ได้มาบ่
เออบ่ได้มา 3410ขายดีที่สุดมันเลยหกโต
เด็กหกโต
เพราะว่า
สุดท้ายเด็กเนี่ย
1,000ก็มันก็ลุ้นได้เด้ลุ้นแบบว่าถ้าลงทุนน้อยหั้นนะแต่ว่าถือปัจจัยหลายคันถือคันดวงดี
แม่น แม่นแท้บ่ตัวว่าถ้าถึก1,000ซื้อหวยออนไลน์นี่เขาหักบ่
หัก5%
หัก5%ก็ได้เท่าใด ได้ 55
ถ้าว่าถือพันกีบ400 ล้านก็เขาหัก5% 20 ล้านก็ได้380 ล้าน
300 380 ล้าน ขายแคมทางเนาะ ไผเที่ยวทางมาเพิ่นก็สิมาซื้อเนาะพี่น้อง
ไปแคมทางนี่แหละใช่คนต่างบ้านแล้วก็ไกลมาเพิ่นอยากรวยก็มี
อยู่ในนี้ยังว่าบ่หลายอยู่กับเมืองแฮ่งหลายเนาะ
อยู่กับเมืองแห่งหลาย
หาได้ขายเนาะ
โอ้ได้หมดเลยบ่มีเหล็กเต็ม
หักมาถือจักเถื่อ
ไก่เลยแหละ
ใช้เบิดเลยค่ะบ่ถือจักเถื่อ
ไก่เลยแหละให้จะไก่ชิมือโตจะไก่อีหยัง
เมื่อในอีพอซื้อหั่นน่ะเพิ่นจะอยากหัวผิดสองโตมือมันออกกัน
อะไรก็
มือมันออกกันเลขข้างล่างมัน8,000
อะไรก็จอยนะฮะ
มันออกเจ็ดถ่ายมันโอกันหาเจ็ดถึกเมื่อทางหน้าหาพิษแต่ถ่ายมันซื้อหาเจ็ดแถมันก็เลยมันออกหาเจ็ดทางถ่าย อุ้ยพากันบัตรโตสิ
มาแล้วเนาะชีวิตนี้นะ
อืม
เวลาแค่บัตรหวยม่วงนี่ถือเจ็บ แต่บัตรหวยม่วงคือเขตน้องบัวลาวป้าเขาได้ขายเหล็กเพราะว่าอันหัวเหล็กอยู่กับผู้ทัน
ได้ขายแล้วไผๆก็อยากถือเนาะ
ฮะ
บ่เลขอยู่พุ่นเท่าใด
หัวเหล็กอยู่บนทันมัน ตามสีหัวผมว่า บัตรหวยม่วงก็มี
แสนเท่าใดบ่
100,000ต่อ15%
15
15,000 กีบ100,000ต่อ15,000กีบ
15,000 ยานเก่าเนาะ
คิดว่าเพิ่ม
ช่วงเขาขายมันบ่ได้แม่นแบบนี้มันเป็นอยู่คือข้าวเปียก อันนี้มันเป็น
อันนี้ออกมาใหม่บ่
มันออกมาใหม่อันนี้
เอาว่าไหม
เจ้าขายให้คนในเมืองนี่
แล้วก็ มันมีทรายเขาจะเอามาเด้
อืม
มันไม่มีลายแม่ได้เดี๋ยวนี้
เขาก็ขายให้เขา ไล่มาแล้ว
ลายแม่
มีไล่แม่เอามาใหม่ๆ ในเมืองในช่องคน
ใครๆก็อยากซื้อเลขอันนี้เนาะ
ไปก็อยากซื้อ
จะได้ขายแบบ สามโตสี่โตห้าโตหกโตเนาะหากส่วนหลายไผๆก็อยากซื้อแต่หกโตห้าโตไผๆก็บ่อยากซื้อ
เพราะว่าอันเลขหกโตนี่อยู่ในเมืองมันก็หลายคนถืออยู่เด้
แม่น
ใครก็ฮิตกันแล้ว ใครก็อยากเสี่ยงดวงตัวนี้มันลงทุนน้อยก็ได้ละ
ลงทุน1,000กีบพันได้หลายเนาะ
คันมันถือ
ได้ 400 ล้านพุ่น
คันมันถือว่า
สมมุติ อือ
บ่ถือก็แล้วไปมาหน้าเอาใหม่
ก็ซ้ำซื้อเลขสองโตเลยเนาะซื้อไปบ่ถือแล้วก็แล้วไป
เสียงร่วงเนาะ
เสียงดวงเสียงดวง
ครั้งแรก เสียงน้องเบิง
เศรษฐีบ่
เสียที
เศรษฐีไปเมืองคือ
ไม่ใช่เสียทีหน่อยบ่เสียทีผ่าแล้ว
เดี๋ยวทีหน่อย สุ่มเหล็กอีกแน่ๆก็สุ่ม
ป้ากระถือเลขอันหกโต้นี่จะสินอนได้ชำได้เนาะสิบ่ยางหวนอยู่บ่
เย็น
<laughs>
ไห้วื้อวื้อแล้วแหละ
เออถือเลขดีใจติ
ดีใจ
ประกาศจะตุพร้อมคอยถือเลข <laughs> ดีใจแห้ง
เจ้าค่ายเลขนี่สี่โตห้าโตนี่ก็มีคนถืออยู่บ่หรือบ่
ยังบ่มีคนถือ
ส่วนหลายมันจะสองโต
ตอนแรกจะถือสองโตกับสามโตสี่โตยังไม่มีคนถือ
เลข
ไผซื้อนี่ซูไผซื้อขี้เข็บ
เจ้าเข้ามาซื้อ ของอันนั้นดิเพราะว่านั่งนอนนี่
เออ จะซื้อน้ำค้างในซูฮูละกูขาดบ่ได้เลยเหล็กนี่อันนี้
ซื้อคู่งวดบ่
ซื้อของงวด
แม่ค้าขายเป็ดบ่
หาไม่ได้พิษต้นหนึ่ง แม่นไหมคะขายเป็ดกำลังไปส่งเงินเป็ดเขาใน3-4 แสน
แล้วก็มาซื้อเลขอีกติ
แล้วก็มาซื้อเลขอีก
กำไร
กับไรเป็ด
มาต่อยอน
เอาแต่ขี้เคบนี่ว่าจดนี่นี่ก็ยังอีก
ก็เอาเมิดอีกแล้วจาก1,200 4,000 6,000 7,000ได้ซื้อหลายเลย
7,000 เด็กสามโตได้ในเขาซื้อ
ฮะ
เด็กสามโต
เดี๋ยวทำตัวบ่นะ
ก็เล็กสองโต51แล้วก็01
เออซื้อคือเขาคนแหละเออเสือกูถือคือเขา
แต่ว่าธรรมดา
<laughs>
760
เออกูสิซื้อเลขนี่
นี่เลยนี่กูสิมาซื้อเลขนี่ มามามา
กูซื้อเลขสี่โต๊ะแล้วกูนี่สิซื้อ9660
ผู้เขาสิถือมากก็จะจับอยู่ได้
อืม
ตัวนี้คือเลขสี่โต๊ะ9660
960จักพัน
2,000
2,000 10 ล้าน
แล้วก็วันนี้ฮะ7496
4 9
เออ2,000
2,000
6970
นี่คนสิถือ
เอาบ่ได้บ่006
เพิ่นเอาเลขสี่โตเด้
จบเท่านั้น
ป้าจบว่ะ
เพิ่นเอาเลข10 ล้าน
ป้า
2,000 10 ล้าน
เอา10 ล้านเอาน้อยๆแล้ววะ
โอ้ยคือสำเนียงกูกับวิทย์นี้วิทย์ศีลแหละ
กำไรเป็ดได้นี่
กำไรเป็ด
กำไรเป็ดอะไรเงี้ย
นี่แหละกำไรเป็ดอย่ามาทึนเป็ด
กำไรเป็ดแล้วไปส่งเขาทำ
ใช่อยู่ยังกำไรเนาะ
อืม
กำไรมันแน่
พอดี13,000จ้ะ
จกเป็นจกเงี้ย
จบเป็นจบ
ยกแล้วนะไปตาไปตาอยู่โห
จกเป็นจกฮะ
เอาตัวได้
ได้เงิน
3575
ติดบ่ฮะ
คนกำลังมาติ
เอา350นี่ได้มีเงินเทาะ
ไปขายเป็ดคู่มือเว้ยเต็ม
ให้คู่มือ
2 5 7 5 รักยังเกาะ
มือนี่ก็ ไก่ สี่โตเป็นสองโตก็เป็นเจ็ด
5
ปลา3 โล ขายมาทุกอย่าง
อืม
เฮงเฮงเด้อ
หมดบ่ฮัม ของจะพัน
ซื้อในแม็กหันบ้านนี้แล้วสิถือแต่เก่ามีแต่พิษตัวเดียวพิษตัวเดียวบ้านนี้แล้วสิถือ
ไก่นะ ไก่
ไกลแล้ว
ถือแมลงนี่โลด
ก็ถือมาหาเอื่อยเด้อ
สุ่มหมวกว่าหก 2 4สุ่มหมวกโหระพา
กำลังออกเลย เงินซื้อกินเฮาบ่มีไผกะเนาะคันเงินซื้อเลขเฮามี
ว่าถ้าอยากได้400 ล้าน
<laughs>
ไอ้สิบ่อยากได้เงิน1,000บ่ได้400 ล้าน
บ่สมมุติว่าถือเลข400 ล้านสิยังสิคั่วอยู่บ่เป็ดนี่
ขั้วคือเก่าและหักบาก่อนไปเอาเงินธนาคารมาก่อน ขั้วอีกคือเก่า
สิย่างไปบ่
อ้าวรถโดยสารเขาบ่อึดเนาะกันยางไป
โอ้ค่าถึกสิละลายมัน
ซื้อ400 ล้านก็เอารถจักรขี่แล้วบ่ยางเนาะ
บ่อึดดอกผู้พาไปเนาะไอ้เต็ม
บ่ บ่ไปเอาเงินน่ะอยู่ในไส
อ้าวอยู่ธนาคารบ่แม่นบ่
ธนาคาร อยู่ธนาคาร
ธนาคารก็มาไล่ธนาคาร
กับโบจักไม่เลยจะพาไป ไปเก็บ
ลูกบ่ถือไปเอาใช้
น่ะ
เล
ธนาคาร
ขสี่โตนี่ได้อันนี้ตุ๊บบ่
เออ เอาในเมื่อก็ได้เอาในเมื่อก็เออเอาในเมื่อดู
อันนี้ตุ๊บบ่
อันนั้นไว้แม็ก <laughs>
มันก็มาอีกแล้ว
นี่นะเงินหน่อยแม่ง
เออได้จะพันเลย
ได้30
ไม่ค้าก็ได้เป็นบ่เห็นหง
อยากไปข้างนอกแจก
3
ก็บ่จับโต๊ะไปผมมันแจก
4 5 6 7เอาไป ไปขาเป็ด
ขึ้นบ่นี่
เงินเฮงได้นี่
แน่มาเอาเงินอัน10ล้านแล้วก็เมื่อบัดนี้
แม่มาแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อ นี่
ตอนเขาจดจะถ่ายวะ
เอา 30 3053
3053
หมดกำลังมา
3053
3053 2,000
ตัวสีโตเนาะ
อันนี้เอาเลขสองโต้นะ เลขสองโต้นะเด้อเอาเลขควาย
เด็กควายอ่ะ
เนาะพี่น้องก็คือว่าเนาะเฮาซื้อเลขเนาะเฮาซื้อมื้อวันศุกร์วันที่28เดือน1ปี2022เนาะแต่สิบ่ได้เอาลงวันที่28เนาะพี่น้องเฮาจะลงมื้อถัดไปเนาะก็คือว่าเนาะเลขนี้เฮาซื้อ อันนี้ค่ะของ dream เนาะเพิ่นซื้อหันเลขหกโต้ซุมงัวเอาซื้อไว้ ถือไว้ที่ไหนถือพอสิมาเที่ยงเอาบินก็จะไรแสดงถือพอเมพอมาตัวบินเมได้ตัวนี้พอไว้ อย่าแต่อีแม่ก็อีพอได้สิผิดกันเขาเหล็กชุดเจ้าใบเดียวได้ใบคือกันเขาหายเลย เงาๆ <laughs> ซื้อลายอยู่พี่น้องคือแสดงก็เหมือน5,000แม่ก็5,000พ่อก็5,000กะพอดี15 15คนนี้ พอดี17,000บอด เรือ3,000จังสิฮอด20,000พี่น้อง <laughs> มาลุ้นกันพี่น้อง ระหว่างสี่คนนี้ผู้ใดสิเป็นเศรษฐี400 ล้านเนาะ
เขาจะโง่มันสิ
อ้าวมันก็บอกได้ตอน8 โมงครึ่งเด้เลขก็ออกมาลุ้นนำกันว่าไผสิถืก อันนี้ก็ครั้งแรกบ่เคยซื้อจักเทื่อสไลด์เฮ็ดแต่พอเพิ่นใส่ให้ไปซื้อนะพี่น้องก็ไปซื้อให้พอวันนี้ก็สิลองเสียงเนาะเพราะว่าปีใหม่เลยแบบแสดงเรียนนะเฟซนะพี่น้องเขาเจ้าว่าสิถือเลข400 ล้าน แต่แสดงยังบ่เคยซื้อจักเทื่ออันนี้ก็มาลองซื้อนะพี่น้อง
ถ้าจะบอกอะ
ฮะ
บอกว่ามันออกมันถือ
เออบ่ได้สิบอกแล้วมันออกเขาเจ้าก็ปินเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแสดงเมืองชนหน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บายจะไม่ดี
แล้วพี่น้องก็คือว่าเลขที่เฮาไปซื้อเนาะก็คือว่ามันออกเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8:35นะพี่น้องผลเลขออกก็คือว่า056770ก็คือว่าพอเท่านี้ฮะถือเลขซองโตเนาะพี่น้องแสดงนะบ่ฮู้ว่าถือหรือบ่เนาะเอามาเบิ่งดิมากวดเบิ่งเบิ่งกวดเลขดีบเนาะ
ว้าวโถใหญ่อ่านเท่าไหร่
นี่ตัวนี้
เบิ่ง
นี่ตัวนี้นี่
ตัวนี้เลขไม่บินอีเมลเลยนี่เอาไปบ่ถือ
นี่ใช่นี่ใช่
2 4บ่มีตัวถือบ่มีถ่าย303เอาถือไป นี่เลขดีมนี่มีนี่
ใช่
ดีมฮะเลขฮะ566330แต่มันออกฮะ056770โอ้ดีบนเป็นเศรษฐีสัก <laughs> ของปอกับบ่ถือเนาะพี่น้องของแสดงฮะกับบ่ถือมีแต่71ทั้งขาย <laughs> บ่ถือพี่น้องแต่สรุปแล้วก็คือว่าบ่ถือเนาะพี่น้อง
บ่ถือเมื่อ
บ่ถือมัน
คนอยากถือ
ยังตามบ่เจอเนาะพี่น้องยังตามบ่เจอ400 ล้านเนาะพี่น้องงวดหน้าเอาใหม่เนาะยังมีงวดหน้าเสมอเนาะ <laughs> มันจะได้ดีความรู้สึก
หมวน
มวนติดเลยเด้งวดหน้านี่สิซื้ออีบ่ซื้ออีบ่
โอ้
บ่ฮู้เขามีเงินก็ซื้อดีแล้วว่าสิได้เป็นเศรษฐี400 ล้านนะพี่น้องเศรษฐีหน่อยก็บ่ได้เป็นซ้ำงวดหน้าเนาะดิมเนาะนอนเลยกลมขาเด้อพันอะไรหกโตเด้อแล้วตื่นเช้ามาแล้วก็ข้อในเงินว่าสิไปซื้อเลขก็ไปผู้เดียวซื้อผู้เดียว
เนาะขั้วป้าว่านี่ถือว่าปูมือเองนี่มันซื้อเลขปลาข้าวก็ถือเลยเด้ปลากับปลาตัวบักใหญ่เนาะ
อ้าวปลาแก้
เอาปลาแกง